นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีการระบุว่าขออยู่อีก2ปีก่อนส่งไม้ต่อให้คนอื่นโดยนายพิธากล่าวว่าอมพนำมาตั้งนานซึ่งได้ถามไปตั้งแต่ตอนอภิปรายในสภาเป็นเพราะอยากอยู่อีก2ปีใช่หรือไม่ก็ลุกขึ้นมาหัวฟาดหัวเหวี่ยงว่าไม่ใช่แต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของความซื่อสัตย์ของผู้นำก็เป็นเรื่องสำคัญนอกจากนี้นายพิธาก็ยังกล่าวต่ออีกว่าประเทศไทยตอนนี้ต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีความพร้อมเต็มตัวไม่มีโอกาสที่จะรอนายกรัฐมนตรีคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นครึ่งในการบริหารจัดการหรือคนละครึ่งขออยู่ต่อเวลาเพราะเราต้องการบริหารประเทศที่มีความต่อเนื่องบริหารอย่างมองไปข้างหน้าในช่วงที่ผ่านมาก็หมดความชอบธรรมไปตั้งนานแล้วซึ่งไม่คิดว่าเหมาะสมที่จะนั่งบริหารประเทศในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศในตอนนี้